เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้กันไหมคะ คือเวลาที่เราจะเข้าไปโหลดแอปต่างๆใน Google Play Store อะค่ะ แล้วเราไม่สามารถที่จะโหลดได้นะคะ เนื่องจากแอปมันค้างหรือว่าเด้งออกมานะคะ หรือว่าหยุดการทำงานไปเลยค่ะ ซึ่งวิธีแก้ปัญหานี้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ จะทำยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ เราก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองปิดเครื่องแล้วก็รอสัก 5 นาทีแล้วค่อยเปิดเครื่องมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำตามวิธีดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เรานะคะเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะมองหาคำว่าแอปนะคะ แล้วก็ให้เรานะคะมองหาคำว่า Google Play Store ค่ะ ซึ่งของเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่ขึ้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดดูทั้ง 133 แอปนะคะ นี่คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะแสดงแอปทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเลื่อนหา Google Play Store กันนะคะ ของเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเจอแล้วนะคะ ก็ให้ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ จิ้มเข้าไปที่คำว่าพื้นที่เก็บข้อมูลและแคชนะคะ เราจะมาทำการล้างแคชให้ Google Play Store กันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ติ๊กเข้าไปที่คำว่าล้างแคช1ทีค่ะ แล้วก็ติ๊กเข้าไปที่คำว่าล้างพื้นที่เก็บข้อมูลค่ะ ติ๊กเข้าไป1ทีนะคะ ระบบนะคะก็จะถามว่าลบข้อมูลในแอปหรือไม่นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ติ๊กคำว่าลบได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ วิธีการแก้ปัญหา Google Play Store ค้างหรือว่าเด้งออกมานะคะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะ เราก็เคยสอนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับการทำให้Google Chrome นะคะเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีก็ใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ นอกจาก Google Play Store นะคะ ยังสามารถทำแบบนี้ได้กับทุกแอปในเครื่องของเราเลยนะคะ ก็คือการล้างแคชนะคะ ให้พื้นที่ของแอปนั้นๆนะคะ มีพื้นที่ว่างมากพอที่จะใช้งานเกี่ยวกับการโหลดอะไรต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ